เท่งน้อย เอนจอยโชว์
ขอบคุณไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลท์นะฮะ ขอบคุณครับ
ครับครับ ครับผม
พี่อีทฮะมาที่นี่แล้วอยากจะให้ร้องเพลงสักเพลงเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ ข้างหน้านี้เขามีลินเบียร์ให้ด้วยเหรอฮะ ข้างหลังกูยังกินน้ำเปล่าอยู่เลยนะเนี่ย ข้าวปลากูยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
มึงเอาเรื่องจริงมาพูด
อ้าวพี่อีทฮะมาแล้ว
ครับ ครับ
มอบเพลงให้น้องชุดแดงๆนี้
ได้เลยครับ
ที่แต่งตัวเข้ากับเสื้อนะ
ครับ
ของน้องครึ่งล่างของพี่ครึ่งบน
ได้ ครับผม
เราเข้ากันได้
โอ้โห
โอเค
ครับ
อ่ะชาวนาเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว คนไหนให้นะ
โอ้ โอ้โห
คุณพี่ให้ใช่ไหมพี่ ให้พี่อีทใช่ไหม
ให้มึงนั่นแหละ
ให้ชาวคณะเรากิน ขันจะกินทุกคนอาจจะมียาพิษอยู่นะฮะ
โอ้โห
กินไปเอ๊ะเราทำประกันไว้เราจะได้ประกันหรือเปล่า
อ๋อครับ
เราต้องพิสูจน์ว่ามียาพิษหรือเปล่า
ครับอ่ะลอง มีไหมครับ
สงสัยจะอยู่กลางแก้วครับท่าน
มีไหมครับ
สงสัยจะอยู่ก้นแก้ว
มีไหมครับ
สงสัยจะอยู่ที่ห้องน้องเขานะ
โอ้โห มึง มีแผน
แล้วห้องน้องเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ขอบคุณคุณพี่มากเลยเป็นเบียร์ที่ดีมากๆเลยนะแม่ไม่กินแล้วเปรี้ยวปาก
ครับผม คุณรู้ได้ไงเป็นเบียร์ที่ดี
เบียร์ดีต้องเบียร์ไทยพาณิชย์ครับท่าน
โอ้โหผม
มันมีเหรอ รู้สึกกูจะเชียร์ออกหน้าออกตาหรือเปล่าวะเนี่ย ครับก็พวกเราก็ไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกคนจริงๆฮะเราชอบเป็นเป็นสีม่วงๆฮะเราชอบมากเลยนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่สีม่วงครับ
ชาวสีม่วงนี่เราชอบมากเลยนะ
ใช่ครับ
จริงๆจริงๆแต่ก่อนผมก็จีบสาวกับแบบสาวสวยๆอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ผมเลิกแล้วฮะ
ครับ ทำไมถึงเลิกล่ะครับ
ผมมาชอบกระเทยครับ
โอ้โหถามจริงๆคุณเท่ง
เขาบอกว่าได้กระเทยเหมือนตกถัง
ถังข้าวสารเหรอครับ
ถังขี้นี่แหละครับท่าน
โอ้โห
จริงๆมันดีฮะกระเทยไม่ไม่วุ่นวายเหมือนผู้หญิง
ครับดียังไงครับ ครับผม
เวลาเรากินข้าวหล่อนก็จะนั่งกินเคียงข้างเรา
โอ้โหครับ
เอาอกเอาใจ
ครับ
ขันเวลาเราอาบน้ำหล่อนก็จะอาบน้ำถูขี้ใครให้เรา
โอ้โหครับดีครับ
ยามเรานอนเธอก็นอนข้างๆเรานี่แหละ
โอ้โหครับดีครับ
แล้วที่สำคัญเวลายืนเยี่ยวหล่อนก็ยืนเยี่ยวข้างๆเรา
โอ้โห
เผลอๆใหญ่กว่าของเราอีก แขนใหญ่กว่าของเราอีกนะฮะ
ขอแขนนะเข้าใจผิด
เออโซ่ ตัวเป็นๆครับ ของเราเป็นตัวเป็นๆจับดูได้ฮะ โอ้โหฮะมีจดหมายร้อยไปด้วยฮะจิเชะ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวมาล็อกกัน ชอบมากเลยพี่อีทเนี่ย ชอบมาก ชู ลักษณะจะเป็น ศิลปินยุคใหม่นะฮะ ศิลปินยุคคอมพิวเตอร์นะฮะลักษณะคอมพิวเตอร์ error ฮะไฟกระตุกไฟชักเข้าไฟชักออกนี่แหละเขาเรียกว่าศิลปินยุคคอมพิวเตอร์
ทำยังไงถึงดีสุด
ตอนนี้ error แล้วฮะ ต้องปิดสวิตช์ก่อนฮะป่าเทพ
โอ้มีสวิตช์ด้วยเหรอ ตรงไหนสวิตช์อ่ะ
ต้องปิดสวิตช์ ศิลปินท่านอื่นไม่ว่าจะเป็นไมเคิลแจ็คสันถ้าโดนอาจจะสลบแล้วตายไปก่อนแล้วนะฮะแต่นี่เป็นคุณอีทครับท่าน
โคตรเจ็บเลยครับ
พี่เสกฮะตอนพี่เสกอายุสักสิบสาม สิบสี่สิบห้านี่แต่งเพลงอะไรจีบสาวฮะตอนนั้นฮะ
สิบสามสิบสี่ โอ้โหตอนนั้นฮิตมากเลยทีเดียวนะฮะ
เพลงอะไรฮะ
จัดให้พี่ลองลองแคว้งแคว้งมาสิ
เพลงอะไรนะ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่
เออ
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
นี่เพลง โอ้โหสุดยอดเลยพี่เสก อยากจะทราบว่า อายุอายุสิบห้าเนี่ยพี่เสกแต่งเพลงอะไรจีบสาวครับ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบห้า ตอนที่จับขาแฟนคนแรก
โอ้โหสุดยอด
จับขา
ตูนคิดว่า
เออ
สิบห้าจับขาแล้วเนี่ย สิบหกอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมึงโดนเข่าพี่แดกซะดอก
อยากจะทราบว่าสิบหกปีพี่เสกแต่งเพลงอะไรจีบสาวครับ
จัดให้พี่
มีสิบหก
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบหก ตอนจับหน้าอกแฟนคนแรก
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยสิบหกนี่จับหน้าอกแล้ว
หน้าอก หน้าอก
แดกแดกคิดว่า
เอาสัก
มึงแดกไหนแดกคูล่าหรือแดกบิ๊กแอฟ
สิบเจ็ดปีแต่งเพลงอะไรจีบสาว
เออไอ้นี่ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบเจ็ด ตอนที่
เฮ้ย หยุด กูจะฟังนานแล้วเลย
ดีนะที่กูทำประกันท่อนนี้ไว้
อะไร
สิบเจ็ดนี่มันไม่เอาเป็ดก็เอาไก่นี่แหละ
เออ นั่นน่ะสิ
สิบเจ็ดคุณจะเอาอะไร
อยากได้ตังค์สดเงินสดนะมีไหม
อะไร
เดี๋ยวเขาจ่ายให้โธ่
เล่นเล่นมาผมได้เช็คทุกทีเลยเด้งทุกทีเลย
เขาเขามาด้วยใจฮะมาด้วยใจ
เอาใจไปเติมน้ำมันเป็นเยี่ยงไร
โอ้โดนถีบเข้าเบ้าตาดิ
เหมือนเดิมสิบเจ็ดแล้วจริงๆสิบเจ็ดเข็ดจากแฟนคนแรกฮะ
เรา สิบเจ็ดเข็ดจากแฟนคนแรก
อืมแฟนคนแรกผมยังไม่ทำบัตรประชาชนเลยสิบสี่ปี
โอ้ระวังโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ฮะ
แต่จริงๆภาคผู้เยาว์ไม่ต้องกลัวนะฮะ
ทำไมฮะ
ติดคุกสามวัน
เดี๋ยวเขาก็ปล่อย
วันนี้สี่ประหารนะฮะ
โธ่ไอ้หน้ามืดเขาไม่ประหารหรอกครับเพราะว่าเราเป็นคนดีมีน้ำใจ
คนดีมีน้ำใจ
Okay. Yeah.